การรายงานประจำวันของจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็เป็นการรายงานที่ให้ความสนใจได้รับความสนใจมากเพราะว่าแต่ละวันนี้ก็ต้องรอดูนะคะว่าตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อโดยเฉพาะกับแรงงานต่างด้าวนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะเมื่อวานนี้ช่วงสี่โมงเย็นค่ะมีการแถลงข่าวล่าสุดนะคะโดยทางรองผู้ว่าการจังหวัดสมุทรสาครรองผู้ว่าสุรศักดิ์ผลยังส่งนะคะได้มีการแถลง สำหรับเมื่อวานนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนค่ะทำให้ตัวเลขสะสมรวมของสมุทรสาครนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนนะคะเป็นการตรวจเชื้อแล้ว เก้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คนผลการตรวจออกมาประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นผู้ติดเชื้ออยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผลตรวจค่ะในจำนวนนี้เป็นคนไทย ห้าสิบห้า คนแล้วก็นอกนั้นประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นชาวเมียนมานะคะและขณะนี้กำลังรอผลตรวจอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าคนด้วยกันไปฟังเสียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเลยค่ะ
วันนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องกราบเรียนท่านว่าเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายเนี่ยก็จะเป็น รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายครับต้องกราบเรียนว่ารวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายนะครับนะฮะก็ขออนุญาตนำเรียนท่านว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยฮะก็จะมีการดำเนินการอย่างไรไปบ้างก็คือหนึ่งเนี่ยเรามีการ สิบเจ็ดรายนะครับ เก้าพันสี่ร้อยสิบเจ็ด รายเราผลการตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับจากการสวอปเนี่ยนะครับก็จะเป็น ห้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง รายครับคิดเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับของผลตรวจที่เอ่อเขาเรียกอะไรตรวจเชื้อแล้วผลตรวจสำเร็จออกมาตรวจตรวจเชื้อแล้วเสร็จแล้วเอ่อเป็นผู้ติดเชื้อครับเป็นผู้ติดเชื้อนะฮะนะครับหรือมีผลบวกเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายอย่างที่ที่นำเรียนให้แจ้งให้ทราบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ รายเนี่ยก็คิดเป็น ยี่สิบสองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของผลตรวจนะครับก็คือต้องต้องนำเรียนท่านว่าเอ่อก็ถ้ามองในมุมการเพิ่มหรือลดของการตรวจนะฮะเรามีการตรวจเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าผลตรวจเนี่ยเดิมวันแรกๆเราถ้าเราจำได้ว่ามันเพิ่มขึ้นมันเป็น สี่สิบ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่วันนี้มันลงมาที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ คือมีคำถามเยอะว่าการระบาดรอบนี้เนี่ยนะครับความรุนแรงเมื่อเทียบกับรอบแรกที่เราเผชิญเนี่ยมันจะหนักกว่าหรือเบากว่าอย่างไรคำตอบนั้นมันไม่ได้อยู่ที่คือมันเอาความรู้สึกวัดจะไม่ได้มันต้องวัดจากผลของการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นตัวเลขออกมาที่เมื่อกี้ท่านรองผู้ว่าสมุทรสาครแถลงนั่นก็ส่วนหนึ่งนะครับว่า ผลการตรวจพอต่อมาเนี่ยตัวเลขสัดส่วนเนี่ย
ลดลง
มันเริ่มลดลงนะครับในขณะเดียวกันอีกทีมหนึ่งนะครับก็ทำงานอย่าง แข็งขันเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือทีมของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับเมื่อวานนี้นะครับแพทย์หญิงวลัยรัตน์ชัยฟูรักษาการนายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคนะครับแถลงความคืบหน้าในการสอบสวนโรคนะครับซึ่งทีมสอบสวนโรคเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมเป็นการลงไป ต้นทางเลยนะครับตั้งแต่พื้นที่โซนตลาดกลางกุ้งแล้วก็วางแผนค้นหาผู้ติดเชื้อมีทีมสอบสวนโรคของกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขเขตสุขภาพพื้นที่ห้าค้นหาพื้นที่เสี่ยงอื่นๆนอกจากตลาดกลางกุ้ง ก็จะมีการตรวจบริเวณตลาดทะเลไทยชุมชนซอยเศรษฐกิจสิบสามสะพานปลาไทยชุมชนเคหะนาดีชุมชนท่าจีนซึ่งตอนนี้ได้ผลตรวจมาแล้วบางส่วนนะครับ เมื่อวานไปลงพื้นที่ตรวจที่ตลาดโกรกกลากและตลาดแม่พ่วงเป็นแหล่งพบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ภาพรวมยอดถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับตรวจไปแล้ว หกพันสามร้อยสิบสี่ คนมีผู้ติดเชื้อ สองพันหนึ่งร้อยสอง รายหรือประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ สิบแปด พบผู้ติดเชื้อ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากที่เยอะเพราะว่าเป็นการตรวจผู้พักอยู่ในหอพักซึ่งมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับหอพักศรีเมืองและตลาดกลางกุ้งซึ่งก็มีทั้งคนไทยและแรงงานต่างชาติพักอยู่จำนวนในนั้นด้วยนะครับ